สวัสดีพี่น้องที่รัก คนเรานะพี่น้องนะ มันอยู่ที่ใจคิดจริงๆว่า จะทำให้เรามองชีวิตของตัวว่า ดีหรือไม่ดีนะพี่น้อง มันมีเรื่องของชายหนุ่มคนหนึ่งที่ เป็นนายทหารอยู่ในกองทัพ ทำหน้าที่รบทัพจับศึกอย่างแข็งขัน จนเป็นที่รักเคารพของบรรดาลูกทัพทั้งปวง ชายหนุ่มคนนี้มีพื้นเพมาจากคนบ้านนอก ยากจนพี่น้อง พ่อของเขาเคยเป็นทหาร แล้วหายสาบสูญไปในการรบ ทิ้งเขาไว้ให้ต้องอยู่อย่างลำบาก กับแม่สองคนเพียงลำพัง เมื่อตอนเขายังเล็กตัวนิดเดียวพ่อพาไปหัดขี่ควาย ขาแทบจะหนีบสีข้างควายไม่สนิทกลัวจะตกหลังควายแทบแย่พี่น้อง แม่ของเขายืนยิ้มดูอยู่ใกล้ๆ เห็นถึงความรักที่ พ่อของเขามีต่อเขา ทุกวันนี้เขาโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่ เขาแทบจะเอานิสัยของพ่อเขามาไว้อยู่ในตัวเขาทั้งหมด ถึงพ่อจะไม่อยู่เป็นเพื่อนแม่แล้วพี่น้อง แต่แม่ของเขาก็มีเขาเป็นตัวแทนพ่อของเขาแล้ว ความมุมานะเอ่ยความกล้าหาญเด็ดเดี่ยวเอ่ย ความเอาจริงเอาจัง ความไม่ กลัวเกรงปัญหา ถึงเขาจะอายุน้อยเพียงแค่ชายหนุ่มคนหนึ่งเท่านั้น แต่ก็เป็นลูกชายที่แม่ สามารถจะพึ่งพาได้ และเป็นนายทหารที่ลูกน้อง สามารถจะให้ความเคารพนับถือได้อย่างสนิทใจ วันหนึ่งขณะที่เขาลงเล่นน้ำกับลูกน้องในลำธารใกล้ที่พักทหาร น้องเดินเห็นปานที่ต้นขาของเขา เกิดขึ้นว่า หมายครับ ปานนั่นน่ะ เครื่องหมายของความโชคดี เขาตอบลูกน้องไปว่าโชคดีที่ไหนกัน ฉันน่ะกำพร้าพ่อมาตั้งแต่เด็ก พี่น้องที่รัก นายทหารหนุ่มคนนี้ เพียงแต่พูดตอบลูกน้องไปตามความจริงที่เกิดขึ้นกับตัวเขาเท่านั้น ว่าชีวิตจริงของตนไม่ได้โชคดีตามที่เห็นหรอก แต่ในใจลึกๆของเขาเขารู้ดีว่า ความโชคดีของเขา ที่เขาเลือกที่จะเอาส่วนที่ดีๆในตัวของพ่อเขามาไว้ในตัวเขา และนำพาชีวิตของเขา ให้ก้าวเดินไปในหนทางที่ดี ไม่ว่าความเป็นจริงที่ปรากฏว่าพ่อของเขาต้องตายจากไปนั้น มันจะนำมาซึ่งความลำบากยากแค้นในชีวิตของเขาอย่างไรก็ตาม ทำให้ชีวิตของเขาต้อง โชคร้าย ถึงตัวพ่อของเขาจะไม่อยู่แล้ว และมันทำให้ชีวิตของเขา ต้องอับโชค แต่ส่วนที่ดีที่สุดในตัวพ่อของเขา ยังคงอยู่ในตัวเขาเสมอ นั่นต่างหากที่ทำให้เขายังคงมีโชคดีอยู่ได้ โชค จึงอยู่ที่ตัวเขา เลือก ที่จะเก็บเอาส่วนดีๆในตัวพ่อของเขา เอาไว้ในชีวิตของเขานั่นเอง โชคจึงไม่ได้อยู่ที่เครื่องหมายภายนอก คือปานที่ติดอยู่บนตัวเขา อย่างที่ลูกน้องคนนั้นพูดบอกเขา และไม่ได้อยู่ที่ว่าพ่อของเขาจะยังมีชีวิตอยู่กับเขาหรือไม่เลยด้วย แต่อยู่ที่เขาเลือกที่จะเก็บเอาสิ่งดีๆคุณสมบัติดีๆในตัวพ่อของเขา เอาไว้ในชีวิตของเขา และนำพาชีวิตของเขาให้เดินไปข้างหน้า ด้วยความคิดดีๆที่เขาเลือกจะเก็บเอาไว้นั้นต่างหาก ถ้าเขามีปาน ที่เป็นเครื่องหมายของความโชคดี อยู่กับตัวเขา และชีวิตของเขามีพ่ออยู่กับเขาตลอดมาในวัยเด็ก แต่แล้ว เขากลับไม่เอานิสัยดีๆในตัวของพ่อมาเก็บไว้เป็นสมบัติติดตัวเขาเลย แต่เขาปล่อยให้ชีวิตของเขา ต้องดำเนินไปในหนทางที่ความหายนะตลอดเวลา นั่น จะยังเป็นโชคดีของเขาหรือไม่ ที่เขามีปานบนขา และมีพ่อ อยู่กับเขาตลอดชีวิต ไม่เลย ชีวิตของเขา จะมีแต่โชคร้าย เพราะเขา เพราะสิ่งที่เขาตัดสินใจเลือกในชีวิต คือความโชคร้ายทั้งสิ้นต่างหาก คนที่มีแต่ความคิดที่ไม่ดีอย่างนี้ ชีวิตจะโชคดีได้อย่างไรกันเล่าเนาะ มาโนอา คือคนที่ไม่มีอะไร แต่พระกลับโปรดให้ท่าน เป็นบิดาผู้ให้กำเนิดผู้ที่จะมากอบกู้ชนชาติอิสราเอล คือแซมสัน หนังสือวินิจฉัยบทที่สิบสามข้อสองถึงข้อเจ็ด ข้อยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า เซคาริยาก็เช่นกันพี่น้อง เป็นคนไม่มีอะไรเหมือนกัน แต่พระ ก็โปรดให้ท่านเป็นบิดาของผู้ให้กำเนิด บิดาผู้ให้กำเนิดนักบุญยอห์นแบปติสต์ ผู้นำหน้าพระผู้ไถ่ พระวรสารนักบุญลูกาบทที่หนึ่ง ข้อห้าถึงยี่สิบห้า พี่น้องที่รัก คนไม่มีอะไรในที่นี้ คือคนไม่มีอะไรในทางโลก อย่างที่โลกเขานิยมชมชอบกัน เขาไม่ไปทำอะไรอย่างคนอยากได้ใคร่ดี เพื่อจะให้ชีวิตจะได้มีเกียรติไม่น้อยหน้าคนอื่น เหมือนอย่างที่ชาวโลกทั่วไปเขานิยมที่จะทำกันพี่น้อง แต่ไม่ได้หมายความว่า จะต้องเป็นคนไม่มีอะไรในสายตาพระเสมอไป เพราะคนไม่มีอะไรเช่นนี้ กลับเลือกที่จะเป็นคนมีอะไร ในสิ่งที่สมควรจะมีอะไรมากที่สุดในสายตาของพระ นั่นคือเขาเลือกที่จะเก็บเอาส่วนที่ดีที่สุด ที่พระทรงให้ความสำคัญ เอาไว้ในตัวเขาตั้งหากพี่น้อง เขาจึงเป็นคนที่มีอะไรต่อหน้าพระ แม้จะดูเป็นคนไม่มีอะไรต่อหน้ามนุษย์ บทเทศน์สำหรับ วันที่สิบเก้า ธันวาคม เทศกาลเตรียมรับเสด็จของคริสต์มา ขอพระอวยพรพี่น้องทั้งหลาย